สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รัก และก็ เอฟ ซี ที่คิดฮอดคิดถึง มาพ้อกันอีกแล้วกับช่องหมอลำเทิง ก่อนสิไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดซับสไครบ์อย่าลืมกดกระดิ่งพร้อมกับอย่าลืมลืมกดติดตามนะครับมื้อนี้พ่อใหญ่เสถียรก้อนค่ำหมอลำเทิงสิพาท่านผู้ชมมาเผาถ่าน มาเผาถ่านใช้เอง เผาระบบถังกิโลหรือถังสองร้อยลิตรนี่แหละท่านผู้ชม เออมันมีต้นบักม่วงแห้งอยู่ต้นหนึ่งนะครับพ่อใหญ่เสถียรก็เลยเอาเลื่อยมาตัด ตัดคอรอแค่แลนี่ละซ้ำเห็นนี่ละนะครับยี่สิบห้าเส้นยี่สิบเส้นสามสิบเส้นแล้วแต่มันสิเอ่อยกเลื่อยขึ้นไปใส่ถือกละเนาะก็ตัดแล้วก็เอามาลงใส่ในถังแบบนี้นะครับ พยายามเก็บเอาไม้เข้าในถังนี่จิกจิกใส่ให้มันแน่นๆแน่จังหน่อยนะครับให้มันแน่นๆมันจังเวลาเฮางุ้มลงมันจังบ่ไหลเทอื้อนะครับเฮาก็เอาเลี้ยงลงไปเอาเลี้ยงลงไปแบบดีล่ะ เอาเลี้ยงลงไปสิเลี้ยงทั้งตั้งก็ได้เลี้ยงทั้งนอนก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่ว่าเฮาเอาลงไปใส่ในถังนั่นเอาใส่ให้มันแน่นๆให้มันเจ็บๆนะครับเอออันนี้เอิ้นว่าวิธีเผาถ่านแบบง่ายๆขอแต่ว่าให้มีถังสองร้อยลิตรหรือถังกิโลท่านผู้ชม มีถังเล็กๆน้อยๆนี่เอามาเอามาเผาโลดนะครับ เอามาเฮ็ดถ่านเฮาบ่ได้เฮ็ดซื้อบ่ได้เฮ็ดขายเฮ็ดแต่พอได้ดังในครัวเรือนเจ้าของนี่ก็ถือว่าดีคู่มื้อนี่รู้สึกว่าถ่านราคามันสูงเพราะว่าไม้มันอึดนะครับอยู่นำป่าน้ำดงมันก็บ่มีไม้แล้ว อันนี้หมอลำเทิงก็เลย มันมีกกบักม่วงต้นหนึ่งมันแห้งอยู่บ่อยู่ใบหล่นลงมาก็เรียบร้อยซื่อนี่ก็เลยตัดลง ตัดลงมาก็เอาถิ่มมือซื่อก็เบิดแห้งก็สิได้กินแต่เห็ดขาวเนาะคันมันหน้าฝนมา แต่ว่าอันพ่อใหญ่เสถียรก็เลยเอา เอาเลื่อยมาตัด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 พอได้เฮ็ดถ่านเฮ็ดถ่านดังหนึ่งเข้าหนึ่งหยังก็พอได้พอได้ดังอยู่ดอกท่านผู้ชมนะครับคันเฮาบ่ขี้คร้านมันก็พอได้ใช้อยู่เว้านำถ่านก็ได้เฮาก็ตัดแล้วเฮาก็เอามาร่วมเลี้ยงเลี้ยงใส่ในถังเอาเลี้ยงใส่ถังแบบดี สาเหตุที่ค่อยเฮ็ดเฮ็ดช้าๆไปนี่บ่แม่นญ้อนหยังเดะญ้อนว่าอยากให้มันแจบนะครับ ให้มันแจบๆให้มันแน่นๆพ่อใหญ่เสถียรก็เตรียมเอาอันนั้นมาพร้อมเด้เอาค้อนค้อนติดตะปู เอามีดอิโต้เนาะเอามาไว้ถ้าเตรียม เตรียมท่า ตัวใดมันเข้าบ่หลวมมันคางาคาหยังเฮาก็เอามีดฟันออก คันตัวใดมันลงบ่ได้ปานใดก็เอาค้อนตอกลงจังซี่นะท่านผู้ชมนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งคลิป เบิ่งยาวๆไปท่านผู้ชม ถ้าเบิ่งจบคลิปเฮาเฮ็ดเป็นเลยนะครับ ผู้ผู้บ่ทันเคยเฮ็ด อันนี้ผมแกะกาบมันออกถิ่มนำเด้เพราะว่ากาบมันอันนั้นกาบกาบไม้ม่วงนี่มันมันหลายนะครับ เวลาไปเผาแล้วมันก็ โอ้ยบัดเทื่อมันแห้งมันมันมันไหม้แล้วนี่ กาบกองเอเล่เด้แต่ว่าพ่อใหญ่เสถียรก็สิพยายาม เอาเอากาบมันออกแน่แต่ว่าเอาออกแล้วมันก็บ่เบิดดอก บัดเทื่อเผาแล้วมันก็ไปอยู่ในหั่นคือเก่านั่นล่ะนะครับ มันก็ไปอยู่ในเตาหั่นคือเก่าก็บ่เป็นหยังกะเฮาก็ เวลาเก็บถ่านเฮาก็เอาออกอีกเทื่อนึงจังซี่นะนะครับ เอาเวลาเฮามาเก็บถ่านเฮาก็เก็บกาบมันออก คันเฮาสิเอาอยู่น่ะเฮาก็เอาไว้ใส่คนละสอบ ใส่คนละกระสอบไป ลางเทื่อบาดมันบ่มีถ่านดังให้แล้วเอากาบมันมาดัง มันก็ได้คือเก่านะครับ มันก็แดงเป็นฟืนเป็นไฟให้คือเก่านะครับ จังว่า บางครั้งบางคราวเฮาก็แยกกระสอบออกเปลือกมันก็เอาไปใส่กระสอบหนึ่ง ม้วนถ่านไม้แก่นมันนี่เฮาก็เอาใส่อีกกระสอบหนึ่งจังซั่นนะ ใกล้สิเต็มเลยเด้อท่านผู้ชม เก็บใส่ไปนำอธิบายไปนำเว้าให้ท่านผู้ชมฟังไปนำนะครับ เบิ่งคลิปไปให้มันจบ ถ้าเบิ่งจบแล้วนี่ท่านผู้ชม ผู้บ่ทันเคยเฮ็ดจักเทื่อก็เฮ็ดเป็นเฮ็ดง่ายง่ายนะครับ เฮ็ดถ่าน เฮ็ดถ่าน เอ่อเผาระบบถังกิโลหรือถังสองร้อยลิตรนี่ครับ แต่ว่าคันมองใดบ่เข้าใจก็ อ่า คอมเมนต์มาถามนะครับ ถามพ่อใหญ่เสถียรก่อนคำหมอลำเทิ่งได้ เพราะว่าเฮาสามารถสิแนะนำ การเผาถ่านด้วยถังนี่เฮ็ดง่ายๆ มันได้ได้ถังหนึ่งนี่ก็ได้สองสอบไปปลายพุ่นเด้นะครับสองสอบกว่าๆพุ่นล่ะ แต่ว่าอยากให้ท่านผู้ชมอันนี้เก็บไม้ใส่แล้วบัดนี้ก็สิมาดังไฟเด้บัดนี้ เฮาเฮ็ดเป็นหลุมลงไปนะท่านผู้ชมเฮ็ดเป็นหลุมลงไปจักหน่อยหนึงบ่ ประมาณจักคืบนี่ล่ะ เฮ็ด เฮ็ดเป็นหลุมไว้บาดนี้เฮาก็ เอาหาไม้มาอ้อย คือหาฟืนต่างหากมาดัง มาดังอยู่ทั้ง ทั้งหลุมนี่ให้มันเป็นอีกกองไฟกองหนึ่งนะครับให้มันเป็นกองไฟกองหนึ่งคือเฮาเฮ็ดเพื่อ ให้มันติด เฮาขีดกับไฟเสร็จแล้วก็หาไม้น้อยมาอ้อย เอาไม้น้อยมาอ้อยแล้วก็เอาไม้ใหญ่ เออซำมันแก่นมันหยังนี่แล้วเราก็เอาใส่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 เข้าไปนะครับ ให้มันลุก เออ เอิ้นว่าอ้อยไฟเนาะดังไฟอ้อยตัวนี้ เฮาบ่ได้บ่ได้ดังไฟใส่ในถังนะท่านผู้ชมดังไฟอยู่ขี้ดินนี่ล่ะเฮ็ดเฮ็ดเป็นหลุมอ่องทองลงไปจักหน่อยนึงแล้วก็เอาฟืนเอาหยังมาดังดังเป็นกองไฟขึ้นมา ดังเป็นกองไฟขึ้นมาในเมื่อมันติดแล้วบัดนี้ ไฟติดแล้วเฮาก็ ล้มถังลงมานะครับ เฮากะประมาณให้มันกวมนะครับกวมกองไฟเฮานะครับต้องกะระยะให้มันได้กะระยะให้มันถึกเด้อท่านผู้ชม บ่แม่นว่าเอามาถือกองไฟฝ่ายเดียวบ่ได้เด้เฮาต้องให้ให้กองไฟอยู่กลางๆนะครับอยู่กลางๆถัง นี่ละสาเหตุที่อยากให้จิกให้มันแน่นเวลาเฮาล้มถังลงกับเวลาเฮายกก้นมันขึ้นนี่ ย่านมันเทบึ้นออกหั้นนะนะครับย่านมันเทออกก็เลย อยากให้ผู้ใดมาเฮ็ดนี่ก็คือ ตอกให้มันแน่นนะครับเวลาเฮาพลิกถังกิ่งถังหรือปีนถังลงมานี่ มันจังบ่ไหลโจกออกนี่เอางุ้มเกือบใส่ใส่กองไฟ เอางุ้มใส่กองไฟดีๆแล้วก็ พยายามจิกถังให้มันตั้งเที่ยงๆบัดนี้ หาแนวห้องนะครับให้มันบ่เที่ยงก็ หากาบหาหยังมันนั่นล่ะห้องห้องห้องไว้ให้มันให้ให้ระดับถังมันเที่ยงๆให้มันตรงๆนะบอกง่ายๆให้มันตั้งแบบตรงๆ แล้วก็เฮาก็พยายามเฮ็ดฮูแพเอิ้นว่าฮูแพเนาะ เฮ็ดฮูให้ลมเข้าได้นะครับให้อากาศผ่านได้ เฮ็ดเป็นร่องน้อยๆอยู่แถวพื้นดินนั่นแหละอยู่แถวปากถังนั่นแหละนะครับ เฮ็ดเป็นร่องเฮ็ดเป็นคลองน้อยๆก็เอามือจกจกจกออกมาให้ให้อากาศผ่านเข้าไปได้ เอ่อมองรอบปากถังมองบ่มีส่วนเกี่ยวข้องบาดนี้ก็ สาดินเข้าไปใส่ไว้ปิดไว้ม้วนม้วนบ่มีวันเกี่ยวข้องบ่เกี่ยวกับร่องกับกับร่องอากาศนั่นนะเฮาก็ขุดดินเข้าใส่ ให้มันเจ็บๆไว้บ่แม่นว่าให้มันค้างเติ้งเยิงอยู่เทิงเบิดนี่บ่ได้เด้เพราะว่ามันมันลมเข้าหลายโพดเนาะ ถ้าลมเข้าหลายถ้าอากาศเข้าหลายบัดนี้มันมันก็สิเป็นไม้ม่อนหรือถ่านม่อน มันสิเป็นขี้เถ้านะท่านผู้ชมเฮาต้องพยายามเฮ็ดให้มันอันนี้เออในเมื่อแล้วแล้วแนวนี้ เฮาก็ ท่าบัดนี้เฮาก็รออยู่ประมาณจัก สี่ชั่วโมงหรือห้าชั่วโมงเครื่องมือเว้าง่ายๆเนาะ คันเฮาเผายามมื้อเช้าคันเฮาเฮาเริ่มติดไฟไว้ยามมื้อเช้านี่ ติดไฟตอนเช้าก็ประมาณตอนเที่ยง เฮาก็มาสังเกต มาสังเกตว่ามันเบิดละบ่ควันเบิดละบ่นะครับถ้ามันเป็นควันสีขุ่นๆควันสีสีขุ่นๆแนวนี้นะครับถ้าเป็นควันสีขุ่นๆนี่เฮาเฮาก็บ่ทันปิดเฮาก็ปล่อยให้มัน ไหม้ซะก่อน ให้มันไหม้อยู่ซ้ำนั่นล่ะนะครับให้มันไหม้ ไปกับเฮาก็ไปหาเฮ็ดเวียกแนวอื่นพุ่นล่ะเฮาบ่ต้องมานั่งเฝ้ามันอยู่นี่ดอกนะครับมันใช้เวลานานเด้ ก็ปล่อยไปจน ถ้าสมมุติว่าบัดนี้เฮามาซ่อมเมืองควนม้วนนี่ล่ะควนม้วนขาวๆนี่ออกมา ถ้ามันออกไปเป็นใสๆออกไปเป็นเขียวๆนะครับเฮาจังค่อยปิด แต่ว่าถ้ามันเป็นไฟ ถ้ามันเป็นควันสีขุ่นๆแล้วนี่ก็ปล่อยไว้เลยเฮาก็ไปเฮ็ดเวียกอย่างอื่น เออสิไปเฮ็ดอิหยังก็ไปได้แต่ว่าเฮาก็ซ่อมเบิ่งเอา แต่ว่าคันระดับแบบนี้นี่มันก็อยู่ประมาณบ่เกินเที่ยงนะครับคันเฮาเผาอยู่ประมาณ หกเจ็ดโมงเช้านี่ก็ประมาณเที่ยงมันก็สิ เบิดควัน เบิดควันเฮาก็ปิดบาดนี้นะครับมื้อนี้ผม ปิดแล้วมื้ออื่นมานะครับปิดมาแจ้งมา เออผมก็สิมาเปิดบัดนี้ อันนี้ผมถ่ายทำอยู่สองมื้อนะครับถ่ายทำอยู่สองมื้อ บัดนี้ก็เลย มา สิมาเปิดบาดนี้มันมันมันแห้งมันอันนี้แล้วว่าง่ายมันเป็นถ่านแล้วแล้วก็มันเย็นแล้วเวลาเขาปิดนี่เขาก็หาแนวมาปิดท่อมันแล้วก็เอาดินกบบ่ให้มีควันดอกบ่ให้มี เอ่ออากาศออกอากาศเข้าได้นะครับยกถังขึ้น ยกถังขึ้น มันสิมีแต่ถ่านน้อยต้อยเด้อท่านผู้ชม บัดที่นี่ออกมานี่สิมีแต่ถ่านเอเล่เลยอยู่ในหั่น นะครับ เขาก็พยายามเก็บเอา เก็บเอาเขาก็ ผู้บ่ตีผู้บ่ผู้บ่เลือก ระหว่างเปลือกมัน เปลือกมันกับกับถ่านมันเนี่ยก็เก็บใส่กันผู้บ่ตีแต่ว่าพ่อใหญ่เสถียรนี่ บ่เอาเปลือกมันสิเอาตั้งแต่เอาตั้งแต่เนื้อถ่าน เพราะว่าคันเฮาเอาเปลือกมันเก็บใส่กัน คันเก็บเปลือกใส่กันเก็บถ่านร่วมกันเนี่ยเวลาเฮาไปดังบัดนี้ มันเลย มันยากเวลาเฮาเก็บใส่เตาเนาะลางเทื่อมันบ่อยากเอาบ่อยากเอาเปลือกมันใส่จังซี่นะอยากได้แต่ถ่านมันเวลาเฮาสิต้มสิปิ้ง เวลาเฮาสิปิ้งเฮาสิจี่เฮาก็บ่อยากได้เปลือกมันเฮาก็อยากได้แต่แกนถ่านเฮาก็พยายามแยกสอบเอาก็ได้นะครับ แยกสอบออก เป็นสอบเปลือกมันแน่เป็นสอบถ่านแน่จังซี่นะท่านผู้ชม เออเฮาก็เก็บใส่ไป เก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยเก็บไปเก็บมามันก็เต็มสอบเองมันดอกนะครับแต่ว่าเฮาก็ใช้เวลา เฮาต้องใช้เวลาแน่ บ่ขยันปานใดก็เฮ็ดได้อยู่มั้ยมันมันบ่ได้นั่งเฝ้าอยู่เลยเนาะบ่นำเฮ็ดถ่านเนาะ มันก็สิมายากแน่ตอนนี้ล่ะตอนเก็บเอานี่ล่ะนะครับตอนเก็บเอาถ่านนี่มันบ่เป็นหยังดอกมือมันดำผู้ลางคนเพิ่นบ่อยากบาย แต่ว่าคือพ่อใหญ่เสถียรก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เป็นเรื่องธรรมดามันก็ ธรรมดาคนเฮา เอ่ออยู่นำดินกินนำหญ้าดำแน่ขาวแน่ก็อยู่ไปเฮ็ดไปละเนาะ เอ่อเฮ็ดไปสละท่านผู้ชมพอได้ ใช้พอได้สอย ตัวสอบที่สามนี่บ่แม่นหยังดอกตัวสอบที่สามนี่คือคือกาบมันนะครับ บัดที่นี่เก็บแล้วแล้วก็กวาด ขี้ดินม้วนนั่นน่ะดอกม้วนถ่านม้วนมันม้วนมันหยังออกนะครับ ก็เตรียมเตรียมไว้ถ้าเผาอีกรอบหน้าต่อไปนะครับ เพราะว่าฟืนเฮาหลายเฮาก็สิได้เอาฟืนมาใส่อีกมาเผาอีกนะครับจะว่าอยากให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งดูคลิปให้จบ ถ้าจบแล้วท่านผู้ชมก็จะเข้าใจนะครับ เอาสำหรับนี้นะท่านผู้ชมเอาไว้คลิปหน้าพ้อกันสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชม